ให้ระมัดระวังให้ดีนิ้วออกนอกโครงไก safe ไว้นะครับชุดปฏิบัติจะเข้าปฏิบัติก็ปลด safe ได้แต่นิ้วออกนอกโครงไก นะครับ จะสั่ง low level อีกทีเมื่อดำเนินการควบคุมคนร้ายเรียบร้อยแล้วจะสั่ง low level อีกทีหนึ่งนะครับ หลังขั้นตอนเรียบร้อยถ้ายังไม่สั่ง ถ้าจับกุมคนร้ายได้แล้วจะสั่ง safe เพราะนั้นให้ safe ให้เรียบร้อยนะครับระหว่างนั้นก็ระมัดระวัง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้การครับมีอะไร
เน้นย้ำโปรโตคอล การปฏิบัติตามลำดับขั้นตอนไม่ต้องตื่นเต้นค่อยๆปิดล้อมให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยเข้าด้วยชุด ปฏิบัติการพิเศษแล้วก็ชุดแสดงหมายนะ รวม เคลียร์พื้นที่เอาคนมารวมก่อนจากนั้นชุดตรวจค้นวัตถุพยานก็ค่อยนำแล้วก็ชุดระวังป้องกันก็ค่อยตามเข้าไป
ห้องขวาเคลียร์
ไม่รู้ว่า เขาเรียก
เปิด ล็อกมา ไม่ไปเลย
พูดก้อนมัน คือกับเขา
เปิดไฟ
ก้อนมัน ลอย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 
ร้อยเสร็จร้อยเสร็จ
นี่ครับผมแสดงหมายก่อน นี่นะครับ เป็นบุคคลตามหมายจับเลย อาศัยตามหมายค้นครับของเขาครับเดี๋ยวขออนุญาตปฏิบัติตามข้อกฎหมายครับ
บานอยู่ไง มันขำแล้วมันดึกเลยนี่ ผมเดินตรวจบานอยู่ถึงพวกเองคนมันเดิน โจรมันหมากอะเจ้า บานอะนะโจรมันเยอะซึ่งผมกลัวไง จะปิดลานแล้วซึ่งผมก็ เดินพอเห็นเงาใช่ไหม คือผมกลัวผมเดินขึ้นชั้นบน แต่จากนั้นโจรมันเยอะใช่ไหมผมก็เดินขึ้นบันไดชั้นสองใช่ไหมพอเดินขึ้นไปก็เอาไฟน่ะไปส่องตามระเบียงอ่ะแล้วก็เดิน
จับศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะหมายจับที่ 118/2563 วันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2563 นะเราคมที่คุณนะครับ ซึ่งต้องหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีความผิดฐานพรบอาวุธปืนระหุโทษนะ ก็เดี๋ยวจะแจ้งสิทธิ์ให้ฟัง ก็มีสิทธิที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ถ้อยคำที่ควรให้การอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ มีสิทธิที่จะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ มีสิทธิที่จะติดต่อญาติได้ตามสมควรนะ ก็หลังจากนี้จะพาไปลงประจำวันที่ของพนักงาน จังหวัดกาญจนบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โอเคครับผม